คุ้มค่ามาก
หืม
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่าเลยเงินพันเอาใหม่เอาเนี่ย
การดำนาครั้งแรก
อย่างนี้ทำให้เหมือนพ่อ
ของเอแคร์
ให้มันอยู่ข้างล่าง เอาหัว
ทำเป็นขนมจีบแบบนี้
ใช่แล้วก็
เอาปักเข้าไปใช่ไหม
เอาหัวแม่มือจิ้มตรงรากมันอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มลงไป หัวแม่มือ
ตรงนี้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาลองมือ
อุ้ย
โอ้ยจิ้มลึกๆเจ้ไม่ลึกมันก็ไม่อยู่
มัน อุ้ยเอาไปกินพ่อเพื่อนแล้ว
ไหนชาวนาเงยหน้าขึ้นมาสิ
บ๊ายบาย
สู้ไหม
สู้ๆ
สู้ <laughs>
ขี้ตมเต็มเลย
เอาอีกไหมพอยัง
ยังเลย
ขยับมาการดำนามันต้องถอยหลัง
เอาย่าจ้าง
จับ
ดำให้ได้เยอะๆ
จับนี่เอาข้างล่างอย่างนี้ จับให้มันได้เหมือนพ่อ เนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่งเสียบ เนี่ย จับอย่างนี้ ดู นี่อย่างนี้ลงไปแล้วก็คว่ำมืออย่างนี้ ไม่ต้องหมุนเยอะนะเอาหมุนอย่างนี้เนี่ยทำมือให้เหมือนพ่อ เนี่ย คว่ำมือลงอย่างนี้จิ้มลง เว้นระยะห่างไม่ใช่อยากจิ้มไหนก็จิ้มเว้นระยะห่างให้มันใกล้ๆเคียง
หรือจุ่มเข้าไปตรง
จุ่มให้มันอยู่ ลึกได้ก็ไม่เป็นไรให้มันอยู่
ที่ตม
เฮ้ยเล่นกับน้ำก็ขี้ตมสิ เอานี่เอา
ไอ้แกสู้ๆ
ซื่อๆ ประมาณนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่เอาหัวแม่มือ หนีบไว้ด้วยแล้วก็
ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องนี่จับอย่างนี้เอานิ้วนี้ประคองไว้เอาหัวแม่มือเนี่ยบีบเนี่ยทำอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างเงี้ย แล้วก็ลงแล้วก็นิ้วออก จิ้มจุ่มลงไป
ให้มันลึก หนูค่อยๆเอา
ค่อยๆก็ได้ลูกหัดทำ
ทำได้กี่ต้นแล้ว
หลายต้นเลย
หลายต้นเลย
<laughs> มือหนึ่งมันต้องห้อยอย่างนี้อ่ะ ไป
ประมาณนี้หรือ
เอาพ่อเอาหมวกออกให้หน่อย
อีกด้านหนึ่ง
มันไม่แดดหรอก
มา ปึ๊บ
แต่หัวหนูจะโจ้ ถอยหลังก่อน
ถอยหลัง ระวัง
เหมือนนี่หนูเริ่มสูง
เดี๋ยวมันเป็นหน้า จุ่มอย่างนี้เนี่ยให้มันอยู่ มือข้างล่างอันนั้นมันผิดวิธี มันผิดวิธี